สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนดังคนนี้มาแล้ว ขอช่วยโน้ส อุดมเตรียมส่งทีมทนายให้สู้ถึงฏีกา สืบเนื่องจากกระแสดราม่าของโน้ส อุดมแต้พานิชพูดเสียดสีรัฐบาลเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ที่ชาวเน็ตแบ่งกันเป็นสองฝ่ายโต้ตอบกลับไปมากจนโซเชียลลุกเป็นไฟ ล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า ทางด้าน นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเต้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ได้เคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กมงคลกิจสุขสินธารานนท์ระบุข้อความถึงประเด็นข้างต้นว่าเห็นโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกพี่โน้ตเข้าข่ายหมิ่นประมาทผมจะส่งทีมกฎหมายว่าความให้สู้ถึงฏีกา ซึ่งมีชาวเน็ตสงสัยถามว่าต่อว่าโน้ตมันจะเอาทีมงานพี่เต้หรือเปล่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเต้ ได้ตอบกลับว่ามีอะไรช่วยได้ก็ช่วยเขาจะเอาทีมกฎหมายอื่นก็ได้ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่า พี่โนจะว่ายังไงบ้าง